รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สายการบินแอร์เอเชีย วี อาร์ Clinic Under Armour ตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมาครับหลังจากที่เสนาหอยเกียรติศักดิ์อุดมนาคได้เปิดเผยว่าจะขอจีบอุ้มลักขณาสาวสวยหุ่นเซ็กซี่แบบเต็มกำลัง คนไทยต่างวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาครับรวมไปถึงความจริงจังในครั้งนี้เนื่องจากอุ้มลักขณายื่นข้อเสนอให้เสนาหอยต้องมี six packs แล้วอุ้มถึงจะยอมไปทานข้าวด้วย พี่หอยเนี่ย
ครับ
รู้ใช่ไหมว่าเรามาขึ้นเตียงคุยเรื่องอะไร
รู้ครับ
เรื่อง
เรื่องอุ้ม
ใช่
สบายๆเพราะตอนนี้ชีวิตผมอ่ะมีแต่อุ้มอุ้มอุ้มทุกวันมันเริ่มจากความสนุกก่อนนะก่อนหน้านั้นก็คือผมจะบอกวิลลี่
ใช่ ใช่เออ ครับ
มาเป็นเวลา สี่ห้า ปีแล้วล่ะ
เออ
ว่าผมอ่ะชื่นชอบผู้หญิงคนนี้เขาถ่ายปกนู่นปกนี่ปกผมก็จะเอารูปไปให้ดูตลอดเวลาว่าเนี่ยเนี่ยแล้ววันหนึ่งอ่ะด้วยหน้าที่การงานของผมเนี่ยในทางที่ไม่ชอบ
อืม อืม
เอาเขามาออกรายการทุกรายการ
เออ
และวิทนไม่ไหววันนั้นเดินสวนกันบนเวทีก็เลยบอกว่าหอยมึงชอบเขาก็ขอไลน์เขา
เออ
เพราะผมไม่เคยขอไลน์คือเจอกับน้องอุ้มเนี่ยเจอกันบ่อยเจอกันแบบแต่ก็ไม่กล้าไม่ได้ไม่ไม่ได้เปิดเผยอะไรก็เลยขอไลน์กันในวันนั้นก็เลยเกิดการท้าทายขึ้นพี่หนูคุยก็ได้นะแต่ถ้าพี่จะขอหนูเดทเนี่ย ต้องมีซิกแพคสองก้อน
คำถามแรกพี่มีแฟนป่ะตอนที่หอขอไลน์ครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี
มีคนคุยไหมมันเป็นธรรมชาติของผู้ชาย
วันนี้วันนี้วันนี้มีไหม
ไม่มี
พี่หอยยังเป็นโรคเดิมอยู่ป่ะ
โรคอะไร
ที่ต้องไปยืนในสถานเริงรมย์ตอนกลางคืน
เป็นครับสมัยเมื่อก่อนนะผมทำอย่างนี้มาเป็นสิบปีในระยะแรกๆอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ระยะหลังเนี่ยมันเหมือนแบบว่าผมไปสถานแบบนี้เพื่อที่จะคือผมมีสมาธิในการใช้ปัญญาในจุดที่ยืนอยู่ตรงนั้น
เออ เออ อืม
ผมจะเอางานไปคิดผมจะเอาไอ้นู่นไปทำเอาอะไรอยู่ตลอดเวลา
ที่อโคจรมันทำให้พี่มีไอเดีย
ใช่
แปลกมาก
ผมเคยไปออกรายการหนึ่งเขาวิเคราะห์แล้วว่าผมเป็นโรคจิต ผมเนี่ยเป็นโรคอะไรสักอย่างที่ขาดแสงสีไม่ได้
อืม
ผมไม่ชอบเที่ยวภูเขา
ทะเล
ไม่ชอบถ้าสมมติไปต้องไปเชียงใหม่
เออ
พัทยาผมไม่ไปชอบแบบเกาะอะไรไม่รู้ที่เป็นส่วนตัวผมกลัว
แล้วถ้าไม่มีผู้หญิงอ่ะ ยังเข้าได้ไหม
ไม่ได้ผมสังเกตหลายครั้งว่าสิ่งที่ผมไปจะมี ผู้หญิงอยู่ตลอดเวลา
เออเราไม่มีแฟนแต่เรามีคนนอนด้วยไหมทุกวัน
ตอนนี้ไม่มี
ไม่มีเลย
เมื่อก่อนก็มีนะไม่ได้ตัดตอบเอาลุกนะไม่มีตอนนี้ไม่มีแบบว่า นอนด้วยอ่ะมันไม่มีอ่ะ
อืม
เออเอาฟาดกับกำแพงเล่นช่วงนี้
แล้ว
เอาถูครูดไปเรื่อยอ่ะ เอ่อเมื่อมีข่าวเร็วๆนี้เขาไปออกรายการรายการหนึ่งที่ที่เขาไปพูดอะไรบางอย่างที่บางคนไม่ค่อยชอบ
อืม
คือจริงๆผมต้องบอกบอกธรรมชาติผมกับอุ้มก่อนผมเจอกันบ่อยผมเล่นกันบ่อยวิลลี่เนี่ยเหมือนพูดกรอกหูเขาอยู่ตลอดเวลา
อืม
อุ้ม ชีวิตซวยแล้วนะ มีตัวตุ่นเข้ามาในชีวิต
เออ
อ่ะเริ่มพูดแล้วนี่น้องอย่าเดินกับเขานะพี่เชื่อว่ามันจะเหมือนคนสวยๆคนหนึ่งแล้วก็เออจูงหมากระเป๋าไปเดินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็เล่นกันอย่างนี้ตลอดเวลากันอยู่แล้วแล้วเขาไลน์มาหาผมก่อนที่จะเกิด
อืม ดราม่าดราม่า
ดราม่าในโซเชียล ว่าอุ้มไปพูดอย่างนี้เขาเขาตัดภาพตัดต่อมาเป็นแบบอุ้มถ่ายแบบกับนายแบบแต่หัวเป็นผม
อืม
เขาบอกอุ้ยก็มีถามว่าเออแล้วถ้าถ้าคุณหอยมีซิกแพคจริงๆเนี่ยจะถ่ายแบบคู่กันไหมบอกโอ้คงเป็นหนังสือโรคสัตว์เลี้ยงอะค่ะ
อืม
เขามาเล่าให้ผมฟังก่อนก่อนที่เกิดดราม่าผมบอกพูดอย่างเงี้ยเหรอผมผมไม่ได้ซีเรียสเขาว่าเขาซีเรียสเพราะว่า
อืม
หนูพูดแรงไปป่ะพี่ ผมก็บอกไม่ได้เห็นพูดแรงเลยนี่เราก็คุยกันธรรมดาหลังจากวันนั้นปึ้งดราม่าโอ้ย
เอาอย่างนี้เรื่องการเปลี่ยนร่างของเราเนี่ย
อืม
พี่ก็เริ่มใส่ใจอย่างที่ผมได้ติดตามมาผม
ครับ
คือเรารู้เลยว่าพี่ชีวิตเปลี่ยนละเพราะตั้งแต่วันที่พี่ประกาศบอกว่าพี่จะมีซิกแพค
ครับ
เหมือนชีวิตพี่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
โคตรเปลี่ยน หน้าท้องของผมเป็นหน้าท้องสาธารณะ
อืม
ทุกคนที่ผมเดินเข้าไป
ขอดูขอ
จะถาม
จับขอแตะ
โอ้โหซาวน่านี่มาแล้วยังมาแล้วยัง
อืม
เออขึ้นแล้วนะมีนิดซึ่งซึ่งผมก็ยังไม่เห็นว่ามันมีอะไร
แต่แต่แต่มันดีไม่ใช่เหรอเวลามีพลังจากคนรอบข้างเข้ามาเข้ามาคุยมาถามมันเป็นมันเจ๋งมากนะพี่หอย
มัน โคตร มันเป็นแรงบันดาลใจที่เขาพูดจริงๆแล้วผมบอกว่า
เออ
ส่วนใหญ่เลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากอุ้มเลย
เออ
เขาเป็นห่วงผมขนาดแบบว่าเขาส่งว่าพี่หอยเขาถ่ายวิดีโอ ดูนะคะเขาชอบออกกำลังกายเขาจะพี่ท่านี้นะ
อืม
ทำอย่างนี้นะปึ๊บเป็นคลิปคลิปคือจริงๆแล้วผมว่า
อืม
ผมจะทำให้ได้นะต่อให้ไม่อุ้มจะไม่ไม่ได้ตอบรับอะไรเลยหรือว่าอะไรนั่นเป็นสิทธิ์ของเขาไม่อยากกดดันกินก็ได้อะไรก็ได้แต่
อืม
คุณทำให้ผมอยากกลับมาดูแลตัวเองแล้วพอดูแลตัวเองปั๊บแล้วเรารู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็คิดว่าเราจะต้องมีซิกแพคให้ได้ถ้าผมทำได้ คนทั่วโลกคนทั่วประเทศที่คิดว่าทำไม่ได้อะมันต้องทำได้เลยวะ ผมมาบอกเลยว่าผมไม่เคยคิดว่าผมจะต้องทำแบบนี้ไม่เคยคิดเลยว่าผมผมจะกินอะไรของผมก็ได้ผมจะหุ่นยังไงก็เรื่องของผม
อืมเดี๋ยวก่อนไอ้เรื่องที่บอกว่าถ้าเขา รับรักพี่จะไปสัก
จริงๆแล้วถ้าผมขึ้นมาหกแพ็คมันจะขึ้นหนึ่ง
เออมันอาจจะมีแปดก็ได้นะ
สองสามสี่ห้าหกเอาแค่หกพอผมก็จะสักว่าอุ้มลักขณาอุดมนาค <laughs> ถ้ามันมีจริงนะ
อุบาทเลยพี่หอย
อุบาทใช่อุบาทมาก
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาหรอก
แต่โหพี่มีซิกแพคนะผมบอกให้เลยว่า มันจะแซ่บมาก พาดหัวอะไรนะครับพี่หอยครับ
อุ้มสวยแต่หอยดำ
หอยดำ
ตอนอ่านพาดหัวสะดุ้งฮะ
สะดุ้งแบบเฮ้ยก็ไม่นี่
ไม่นะ